ขอแสดงความเสียใจต่อพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะคะแอดก็เป็นลูกหลานชาวใต้คนนึงค่ะน้ำท่วมครั้งนี้กระทบหลายชีวิตแอดก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะที่ให้ทุกครอบครัวเนี่ยผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างแข็งแรงค่ะคลิปวันนี้นะคะก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเจ้าภาพซีเกมของเราเป็นเจ้าภาพร่วมอย่างจังหวัดสงขลานะคะแฟนๆไทยเนี่ยเสียงแตกไปตามๆกันเลยนะว่าตอนนี้น้ำท่วมอยู่ย้ายจังหวัดดีไหมไปแข่งในจังหวัดใกล้เคียงก็ได้วันนี้มีคำตอบเรื่องนี้ค่ะ เรียกได้ว่าณเวลานี้ก็เป็นประเด็นใหญ่จริงๆนะคะของการแข่งขันซีเกมที่ไทยเป็นเจ้าภาพและมันก็ไม่ใช่เรื่องกีฬาอย่างเดียวมันกลายเป็นเรื่องความพร้อมของจังหวัดความเดือดร้อนของชาวบ้านแล้วก็การบริหารจัดการของรัฐแบบเต็มๆเลยค่ะเพราะตอนนี้นะคะสนามแข่งมวยรวมถึงสนามปัญจักสีลัตนะคะที่สงขลาเนี่ยถูกน้ำท่วมน้ำเข้าถึงพื้นดินทรายไหลเข้าในโรงยิมหมดนะคะอุปกรณ์ยังมาติดตั้งไม่ได้บางสนามต้องหาที่ใหม่สำรองจัดแข่งแทนค่ะที่สำคัญนะคะแฟนๆกีฬาไทยเนี่ยเสียงแตกอยู่เหมือนกันนะว่าบางคนสงสารคนสงขลานะคะบอกว่าชาวบ้านกำลังลำบากอยู่ทำไมต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็คือมาวุ่นเรื่องการจัดซีเกมมาดูแลเพราะว่าทุกคนรู้ไหมการจัดซีเกมถึงแม้ว่าจะเป็นแบบไม่กี่ชนิดกีฬาคือสงขลาแข่ง10ชนิดกีฬานะคะแต่เจ้าหน้าที่น่าจะแบบเยอะมากๆที่ต้องมาดูแลเรื่องซีเกมทำไมไม่ให้เจ้าหน้าที่แบบไปช่วยเรื่องน้ำท่วมไปดูแลเรื่องน้ำท่วมช่วยชาวบ้านดีกว่านี่คือเสียงของแฟนๆชาวไทยณเวลานี้นะคะแต่บางคนก็พูดค่ะว่าซีเกมมันใกล้แล้วจริงๆคือมันย้ายจังหวัดไม่ได้แล้วว่าคือการเตรียมงานมันก็ต้องเดินต่อไปนะคะแล้วให้มันอยู่ในจุดที่มันเหมาะสมก็คงดีที่สุดภาพรวมเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะณเวลานี้ที่สงขลาเนี่ยฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายอำเภอนะคะรวมถึงน้ำป่าจากอำเภอสะเดาด้วยก็คือไหลทะลักเข้ามาในเขตเมืองอย่างรวดเร็วมากๆนะคะกระทบ2จุดหลักในการแข่งขันซีเกมก็คือโรงยิมสนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้พรุค้างคาวนะคะใช้สำหรับแข่งมวยไทยบวกกับมวยสากลซีเกมด้วยน้ำท่วมดินทรายไหลเข้าตัวอาคารหมดต้องตรวจระบบไฟและแอร์อีกครั้งถ้าน้ำขึ้นอีกรอบก็คือจัดแข่งไม่ได้เลยนะคะจุดที่2นะคะก็คืออาคารสุวรรณวงศ์นะคะเทศบาลนครหาดใหญ่เป็นสนามแข่งปัญจักสีลัตน้ำขังทั่วพื้นอุปกรณ์จากฮังการียังติดตั้งไม่ได้ถ้าน้ำไม่ลดเร็วขึ้นเนี่ยงานมันก็จะช้าลงไปอีกสนามอื่นในสงขลาเนี่ยรอดนะคะไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬาตินสุรานนท์สนามเปตองวูซูคาราเต้กาบัดดี้ไม่โดนน้ำท่วมแต่ทาง กกท.ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะอย่างสนามเปตองหรือกีฬาที่ต้องแข่งข้างนอกอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็จะต้องใช้เต็นท์กลางร่มเพราะฝนยังตกตลอดเวลาค่ะดังนั้นเนี่ยใครที่จะไปดูเปตองที่สงขลาก็ อาจจะเจอกับฝนเนี่ยนะคะแต่นักกีฬาเนี่ยมีเต็นท์กลางแน่นอนค่ะเล่นเปตองกลางเต็นท์ได้เหรียญทองแน่นอนความเห็นจากกกท.นะคะก็ยอมรับเลยว่ามันท่วมจริงแล้วก็มีการเตรียมแผนสำรองไว้แล้วนายพรประสิทธิ์เนี่ยนะคะผอ.กกท.ภาค 4เนี่ยก็ยืนยันว่าน้ำมันก็เข้าจริงนะเราก็กำลังเคลียร์พื้นที่ถ้าพลุค้างคาวใช้ไม่ได้ก็จะย้ายมวยไปที่ม.สงขลานครินทร์ปัญจักศรีรัตน์เหมือนกันถ้าน้ำลดทันนะคะก็เดินตามแผนได้สรุปคือ ก็ยังแข่งขันได้นะคะแต่ต้องแข่งกับเวลาแล้วกันต้องแข่งกับอุทกภัยต้องแข่งกับฝนต่างๆที่เอ้ยมันจะมีโอกาสมามากกว่านี้ไหมคือต้องแข่งขันกับภัยธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะในการแข่งขันที่สงขลาทั้ง10ชนิดกีฬานะคะประเด็นดราม่าก็เกิดขึ้นค่ะแฟนไทยก็เสียงแตกว่าคือนี่คือส่วนที่เดือดที่สุดเลยนะแฟนไทยก็สงสารคนสงขลามากค่ะแบบสงสารมากๆจริงๆคือณเวลานี้พูดได้เลยว่าโหคือก็เครียดไปตามๆกันนะคะยิ่งแอดก็ว่าแอดก็เครียดพอสมควรนะทำไมไม่ย้ายจังหวัดอันนี้แฟนไทยบอกนะแฟนไทยกลุ่มนี้ก็มองว่าตอนนี้คนสงขลาน้ำท่วมบ้านก็เดือดร้อนนะคะคือถนนบางสายมันจมน้ำมันแทบจะทั้งเมืองทั้งจังหวัดมีบ้านเรือนหลายหลังถูกน้ำขังน้ำท่วมต้องบอกว่ามันมิดหลังคาไปเลยอะค่ะเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัดอำเภอจำนวนมากกลับถูกระดมไปทำงานเกี่ยวกับซีเกมแทนอะไรประมาณแบบเนี้ยทั้งที่อาจจะต้องลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านก่อนก็ได้แต่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็บอกว่าซีเกมมันจะมีแข่งอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วการย้ายสนามมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าโรงแรมจองไว้แล้วระบบขนส่งเตรียมแล้วเจ้าหน้าที่ประสานงานครบอุปกรณ์ต่างๆส่งมาที่สงขลาหมดแล้วนะคะการย้ายสถานที่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ย้ายอาคารนะแต่มันต้องย้ายทั้งระบบการแข่งขันดังนั้นเนี่ยต้องพูดเลยว่ามันจัดได้คือพูดในแง่ดีภาพบวกมันจัดได้เดี๋ยวก็ซ่อมทันไม่ใช่ครั้งแรกที่มันสนามท่วมนึกออกปะดังนั้นนะคะถ้าประเมินสถานการณ์ณเวลานี้นะคะที่ผู้ว่ากกท.ออกมานะคะก็คือซีเกมไม่สามารถย้ายจังหวัดได้ทันนะแล้วก็ระบบหลังบ้านเนี่ยมันใหญ่กว่าที่คนทั่วไปคิดมากๆระบบลิขสิทธิ์ถ่ายทอดระบบถ่ายทอดรถต่างๆรถถ่ายทอดสดอะเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายต่างๆอาสาสมัครต่างๆโรงแรมและตารางทีมชาติทุกชาตินะคะก็จะมีการแค่แบบเอ้ยถ้าตรงนี้น้ำท่วมขังก็อาจจะเปลี่ยนสนามไปในจังหวัดสงขลานั่นแหละเอาในส่วนที่น้ำไม่ท่วมนะคะแต่อย่างที่บอกใครที่จะไปดูที่สงขลาใครจะไปดูการแข่งขันต่างๆไม่ว่าจะเป็นมวยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญจักศรีรัตน์วูซูอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะในการเดินทางไปสงขลาหรือว่าข้ามจังหวัดหรือว่าข้ามอำเภอนี่ก็เป็นเรื่องราวล่าสุดอัปเดตนะคะก็ ขอให้ชาวสงขลาแล้วก็พี่น้องชาวใต้ทุกคนเนี่ยผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้แบบแข็งแรงแข็งแรงเลยนะคะ รู้ว่ามันใหญ่ค่ะ รู้ว่ามันหนักแต่เชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปแน่นอน คลิปนี้แอดขอให้แฟนๆในช่องแอดเนี่ยเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวสงขลาแล้วก็เป็นกำลังใจพี่น้องชาวใต้อำเภอต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นครั้งใหญ่มากๆในรอบแบบ 300 ปีเลยนะ เม้นหน่อยค่ะ เม้นส่งกำลังใจเยอะๆนะโหพูดแล้วก็น้ำตายังคลอนิดนึงเลยนะคะ สู้ๆค่ะซีเกมเราก็ยังจะให้สงขลาเป็นเจ้าภาพอยู่ดีค่ะ เอ้าสงขลาเก่งสงขลาคนเก่ง